สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นทอดน่องไก่จ้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ธันวาจ้าวันเกิดมีพอดีเลยสิสั่นหรอ
วันคล้ายวันเกิดแม่
จ้าเนยซื้อของเตรียมไว้แล้วจ้าแต่ว่ายังไม่เบิ่งจ้าทางเนยสิให้ตอน
จะเบิ่งพร้อมกัน <laughs> อันนี้
กินจ้า เพราะว่าเสื้อผ้าอีหลีจ้าบ่ยอมให้เบิ่งจ้าเพราะว่าวันเกิดเพิ่นจ้าน้องเนยบ่ค่อยซื้อหยังให้เพิ่นหลายจ้าบ่เคยทักว่าพี่แบบ
แม่น <laughs>
เที่ยนี้ทักบ่อยู่จ้ะใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะกับซอสจ้ะแล้วก็รสดีกับซอสหอยจ้ะบัดทีนี้ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้น้องเนยเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้านี่ก็ใส่ซอสจ้ะหวานๆเบิดเด้อจ้านี่มันหนาวได้แข็งมามีด
หนาวหลายบ่ลง แม่น
หนาวแฮงเนาะเฮ็ดเฮาแหมจ้าต่อไปก็ใส่ผงชูรสจักหน่อยจ้ะแม่ใส่พร้อมแม่เมนูนี้
ออกยากเฮ้ย อุ๊ยก็ใส่นั่นแหล้ว
ผงชูรส น้ำตาลพร้อมจ้ะโอ้
มือเลย เพราะว่ามือสะอาดอยู่ มันหวานจักหน่อยเนาะ
<laughs> ล้างเรียบร้อยแล้วติ
แม่น
จ้ะไม่เฮ็ดตอนแรกว่าสิเฮ็ดเมนูก็มีเฮ็ด
หือ ว่าสิตำกุ้งล่ะจ้ะ <laughs> มันเลยโควิดเลยบ่มีกุ้งขาย
กุ้งบ่ฮ้อนเนาะ
แม่น
จ้ะตอนแรกว่าสิกลับตำกุ้งจ้ะว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมามีบ่มีกุ้งเฮ็ด
บ่ได้กินโดนแล้วคิดอยาก
ทอดไก่ก็ได้จ้ะมื้อนี้น้องเนยก็บ่ได้ไปโรงเรียนจ้ะไข้คิงคิงเลยแม่แม่บ้าเป็นได
ยิงฮ้อนอยู่จ้ากินยาสี่ชั่วโมงให้กินสี่ชั่วโมงให้กินก็พอเว้าได้เฮ็ดกินแล้วเพิ่นก็สิไปนอน
แต่ว่าให้ไปโรงเรียนคงบ่ได้จ้ะช่วงนี้เป็นโควิดอยู่
แม่น ครูบ่ให้ไป <laughs> ครูมาส่งเลยมื้อวานนี้
ครูพี่สามมาส่งติจ้ะ
ไปอีหลีก็สิวันจันทร์พู้นล่ะ
คลิปนี้ขาดบ่ได้จ้ะ
แงะ
<laughs> อาชีพเลยโอ้เป็นโกกีนี่คือมันปรุงแล้วมายึดคือว่าเขาปรุง
โอ๊ย จักมันปรุงบ่ปรุงล่ะลูก ถ้าบ่ปรุงหยังมันก็บ่แซ่บ
มันสิมีอีกรุ่นหนึ่งคือมันปรุงเด้อีกรุ่นหนึ่งบ่ปรุง
ใส่น้ำจักหน่อยเนาะ
จ้าเข้าไปกับให้แป้งจ้ะคนคนคนใส่น้ำแป้งใส่อีกเลยมีแม่ใส่หลายเลยกระเทียมก็ใส่ตอนแรกเลยจ้ะไก่ซื้อมาจากโรงเย็นจ้ะซื้อมาแช่น้ำให้มันเซาแข็งจ้ะแล้วก็เอาปาดในเนื้อจ้ะให้มันแล้วก็ปรุงใส่
ล้างไปแล้วสามน้ำพู้นเดะนี่
ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจั่งสิแซ่บจ้ะ
หมักไว้เราก็ไปเตรียมน้ำมันเลยเนาะจ้าบัดทีนี้
ต่อไปก็หมักไว้คราวหนึ่งจ้ะก็ไปเตรียมมันกันเลยจ้าฮอดขั้นตอนการทอดจ้ะบัดนี้เตรียมน้ำมันได้เดือดแล้วก็เอาไก่ลงโอ้ยแม่แม่อย่าอย่าซุนดุ
เนาะมันย้านติดกระทะ
<coughs> <coughs> นี่จ้ะ ทอดน่องไก่จ้ะมื้อนี้กับตำบักหุ่ง จ้ะ
อืม
อู้อู้มันโป่งเด้ มายาสุดอยู่แม่มันสิบ่
บ่ได้ แม่บ่อยากให้มันถึงคนกระทะ เดี๋ยวมัน
จ้ะ เมนูนี้ก็เฮ็ดง่ายๆจ้ะเมนูนี้ เอาไก่ซื้อไก่มาจ้ะหรือว่าไก่สดก็ มาชุบแป้งทอดจ้ะล้างดีๆแต่ว่านี่ตรงนี้ซื้อมาจากโรง
เกียบสุดยอดเลยเด้เนี่ย
โรงเย็นจ้ะ
ความแซ่บเนี่ย
จ้ะ ก็สิทอดไก่แบบนี้อะจ้ะทอดจนมันสุกจ้ะ โดนมีแบบทอดไก่ปกติ
โอ้ยโดนเติบอยู่เลยจ้า
เนาะ
กรอบนอกนุ่มใน โลหนึ่งแล้วจ้าแปดสิบบาท
แป้ง โลหนึ่งติ
อืม
มันเกิดลาแม่ยังเนาะ
ออกนี้ได้ลองฟัง
มันมี
ฮะ
มันเกิดลาแม่ยังวะ
มีแล้ว
ซื้อไว้แล้วติ
แม่ร้อยซื้อไว้แล้ว น้องฟังออกนี้แม่น้องฟัง
จ้ะ
มื้อนี้น้องฟังแม่ก็มีน้องไห้อยู่เด้อ ตัวลมหนาวมีน้ำฝากอยู่เด้อ
ฟัง ฟังก็เยอะไกลล่ะจ้ะบ่ได้เฮ็ดเห็น
เอาตุ๊กตาหยอกคนอยู่มื้อนี้มีเสื้อไผ่คนนี้ แต่เบิ่งเด้อ
อันที่ฟางย่านบ่มีแม่
เราย่านไปแม่นมันโดนละ
ที่ไปทักน่ะ
จ้า
จ้ะ ฟัง มี
น้องฟังสิได้น้องคักๆมื้อนี้
ฟังเบิ่งสุดโอ้แม่เบิ่งสุดนะ แม่ ชุดคือได้งานค่ะมี
ไหน
ชุดตรงฟางแสนยาวน่ะ
โอ้ยตัวละเก้าบาทจ้านี่
เอาบ่แม่
แม่น
อยู่ไส
<laughs> อยู่อันตลาดสามหมอ
โอ้ยซื้อให้ดิ
ไม่ไปมื้อนั้นแม่น
เน้นอุ่นที่ไม่เย็ด จ้ะ อันนี้ก็สิ
เน้นอุ่น
ตัดไปตอนมันสุกก็ได้จ้า ค่ะฮอดขั้นตอนการกินแล้ว นี่จ้า
เนาะ
ก่อนกินน้องเนยสิให้ของขวัญมีก่อนจ้าตอนนี้น้องเนยเสียงไว้จ้า
สวัสดีก่อน อ่าสวัสดีสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า แม่ของขวัญ
สองขวัญอหย่างน้อแพมแพม
คือยังไม่มีเบิ้งจ้ามาซื้อมาแต่นั้นได้จ้าแต่ว่า
ปาด เป็นสิน
ซื้อมาร้อยหนึ่งจ้า
สินเล้าบ่ลูก
แม่น
โอ้โห
ถ้าเรียกลายบ่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าเรียกก็ได้มีเนี่ยมีแบบหลายลายนึงแต่ว่าเลือกให้แม่มักอยู่แม่ลายนี่
มากเกิดนะลูกเอาให้เนาะ
แล้วบ่จักว่ามันลายอิหยังนะมีเนี่ยแต่ว่าเห็นมันงามเลยซื้อมาให้
ลายคืองูเหลี่ยม งามอยู่ดอกลูกให้เกิดซื้อเป็นอยู่
จ้านี่คือของขวัญวันเกิดแม่จ้า
ขอบใจมากๆเลย
ไปเอาเงินไปจักบาทว่าไปเที่ยวนี่ก็เก็บพร้อมจ้าไปซื้อ
อันนี้แม่ให้น้องฟางได้นี่เอา เอาสินุ่งเบิ่งดูใส่เบิ่งดูมันหนาวไหมลูก
น้องฟางขึ้นย้อนเลยน้องฟาง
นี่แม่ จักเป็นหวัดนี่นี่แม่เฮ็ดจังซี่แม่ลูกเหรอ
นี่คือให้แม่เด้อจ้าวันเกิดเพิ่น
ไม่เอาให้น้องฟางแม่
เอาไว้ให้เพิ่นไว้ใช้
ว้ายบ่เอาบ่นี่
ยามไปวัดไปว่าจ้ะ
โอ้บ่เอาไม่เอาให้ยายเนยก็ได้อันนี้อีหยังอันนี้ของแม่อยู่บ่นี่
ให้ห้องละ
บ่ ที่เห็นปุ่งอยู่นี่เอาน้องฟางเป็นอีหยังคือขี้หยอ
ห้องน้องฟางเป็นหมวกอะนะ
เอาเนาะ โอ้บ่เอาเว้ยเอาให้ยายเนยเด้อสนะ เพิ่นบ่เอาหรือน้องฟางอยากได้น้องบ่นี่เบิ่ง เนี่ยมีของแถมอีกเรื่องมื้อนี่หลายปีแล้วแม่
ย่านแล้วบัดที่นี่
หลายปีแล้ว
แม่เจ้าตาเบิ่งนะแม่ยินแม่ แม่มาพี่ไม่เย็ดเอาตัวตาพี่แม่
บ่ให้ก็ได้ เอาหยังให้ก็บ่เอาเฮ้ย
เอาบ่ฟังเนี่ยให้ให้
เว้ย พอแล้วพอแล้วมันสิเป็นบัดมันสิขวนอ่อนเป็นอีหยังจังเจ้าน้ำตาเพิ่น
ย่าน ป๊าดไม่ยินแม่จนใหญ่แล้วได้ไม่ยินนั่งย่านอยู่ไม่ยินแม่
เนาะ เอาเอาเอาหมวกให้น้องโอ้บ่เอาบ่เอา
นี่ดิ
อันนางลง
มาจ้ามากินแล้วจ้าบัดที่นี่
ขั้นตอนการกินเลยจ้าบัดนี้นี่
แม่อวยพรมามีแม่ เอ้ยอวยพรบ่ค่อยเป็นได้จ้ะ
อืมก็ แนวใดดีเนาะน้องเนยคิดว่าดีคิดว่าสิให้แม่ก็กลับขึ้นไปหาน้องเนยคือกันร้อยเท่าพันเท่า
จ้าสาธุ จ้ามา
รวมถึงอันผู้เขามาส้มเด้อจ้าคันผู้ใดอัน สิให้สิให้กำลังใจแม่หรืออวยพรให้แม่ก็ขอให้กลับไปหาท่านผู้ชมร้อยเท่าพันเท่าเด้อจ้าเด้อกินข้าวต่อ
หน้าขาวเก่าแล้วจ้ามื้อนี้ แม่กำลังลดน้ำหนักพร้อมจ้า
โอ้ก็บ่ได้ลดหยังดอก
อุ
แค่บ่ได้
้ย บ่แม่นดอกว่าซั่นตื่นเช้าขึ้นมากินน้ำขิงต้ม อุ้ยไปลดเลย
กินกาแฟดำซื่อๆน้ำขิงบ่ค่อยได้กินก็ดอก
นั่นคือบ่ลดบ่มีดแม่ จ้าถือว่า
โอ้กินอันนี้กัน
ใหญ่ขึ้นน้องเนยสิมีเงินหาเองได้อิหยังได้น้องเนยสิซื้อมีดเที่ยหนึ่งจ้าถ้าว่า
อืม
ซื้อให้เพิ่นไปก่อนจ้า
หาร้านกินที่ล่ะ
มีเท่าที่มีจ้า แซ่บบ่ฟาง ยิ้มแล้วได้กิน
แม่น้ำผักเขาก่อน
ได้สิขออภัยจ้าเสียงรถมันอาจสิดังจ้า
หมดหลาย แม่น้ำผักเขาก่อน
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตัดอ้อยจ้าช่วงนี้รถไกลไปไกลมาดู
อันนี้ยอดมะลุม อันนี้ก็ผักใส่เฮาคือกันเก่านั่นล่ะ มาแข่งมันช่วงเก่าเด้อนี่ช่วงใหม่มันมีแต่จังสิ
แข้ง อันนี้ใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
กับผักเกษตรอะจ้ะ
ผักเกษตรมะเขือ
อันนี้กินดิบได้เด้อจ้านี่ มันบ่มีแนวเฮ็ดกินก็ต้องกินดิบ อืม
แซ่บบ่แม่อิด
อืม หวาน
ฟังกินจะจองสั่น
จัก กินหนอมัน ยิบไข่ไม่ใหญ่บ่ฟัง
ถ้าเจ้าก็มา ตัดหญ้าพร้อมจ้าอาจสิเสียงดังจักหน่อย
ล้มบ่จอยมัน
ยังแม่รีบเผา
<laughs> โอ้เขาห่อนๆเลย
บอกว่าตัวนี้
เอาเนี้ยห่อไว้อย่ามาร้อนจะให้อีก
<laughs> นี่ยังคือย่าง
ทอดไก่ไหมจ้าเหลียงพอดีเลย
มันบอก
อืม อืมนั่นเราอืม
จ้า ป้านแม่ทายยาซีที่รถมีด
มันจับจับไหม
จ้า แดดส่องแม่บ่ค่อยเห็นแม่มีดแม่หนูนั่ง
ทุบดีห้อง
บ่ได้กินเนื้อย่างจ้ะ น้ามีด อิหยังก็มีดแม่ตอนแรกว่าสิเฮ็ดสุกี้ เป็นหยังก็ ไข่กินบ่ได้
แม่
เฮ้ย
กินนี่ละสับแล้ว
จ้ะ แม่มากินได้คำสองคำบัดทีนี้ มันว่ามันบ่โดนได้มีแม่โดนได้มีแม่รวมเบิดก็สิว่าสิบนาทีก็กว่าแล้วบ่
อืมมันแซ่บ
จ้ะ โอ้คำใหญ่ ฟัง กินเด้อ
อืมขอกินผักก่อน
เด้อฟัง อืม เอานางว่าคือดำแท้มื้อนี้ ไห้ติ ย่านซ้ำ
สู้ผักใส่อีกก่อนมันแซ่บมันบ่ขมแห้งเลย
อ่ำจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจะพูดละจ้าน้องเนยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าหวังว่าท่านผู้ชมสิมักจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย